แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
คุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกเลยว่าเอาใจคนรักไก่ย่างค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นไก่ย่างระดับตำนานของสนามมวยราชดำเนิน
ถูกต้องแล้วครับถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 50-60 ปีแล้วเนี่ยหลายคนต้องรู้จักแน่นอนแต่เราก่อนจะไปรำลึกถึงความหลังไปพบกับคุณแพมก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แน่นอนค่ะยังคงแจกของรางวัลเหมือนเดิมนั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม นี่เลยค่ะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่าต้องรีบส่งรายชื่อเข้ามาเพราะว่าเดือนหน้าเราจะมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษค่ะรายการแซ่บพาซ่าของเราครบรอบ1 ปีเต็มและเราจะมีการแจกของรางวัลกันทั้งรายการเลยค่ะส่วนไทยแซ่บวันนี้ใครที่ชอบกินไก่ย่างบอกเลยว่าห้ามพลาดไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณเบียร์นะคะ เจ้าของร้านดื้อจุ่นหมุนไก่ by ส.โภชนาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่เบียร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ต้องถามคำถามแรกเลยว่าเกี่ยวข้องยังไงกับร้านส.โภชนาครับ
ครับ ก็เป็นหลานตั้งแต่คือรุ่นแรกที่เปิดก็คือเป็นคุณตั้งแต่คุณยายเลย ครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นคุณแม่
ครับ
แล้วก็เป็นทางผมเนี่ยครับรุ่นที่3แล้ว
นี่คือเราคือรุ่นที่3แล้วแต่ดึงแค่เฉพาะไก่ย่างออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่สงสัยนอกจากที่เราดึงเฉพาะไก่ย่างมาแล้วทำไมชื่ออะค่ะชื่อมันสะดุดตามากเลยค่ะพี่เบียร์อันนี้มันมายังไงอะคะ
ก็จริงๆเหมือนแบบว่ามันเป็นตัวแทนของทางตัวผมอะครับก็คือเหมือนค่อนข้างจะมีความคิดขัดแย้งกับคุณแม่อยู่บ่อยๆแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดื้อจุ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเด็กที่มันดื้ออะไร
เออ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ ครับ
ตอนแรกคุณป๊อปปี้สงสัยอ๋อ
ซึ่งรายการเราเนี่ยต้องพิสูจน์ความจริง ไหนฮะโชว์หน่อยนึงฮะหรือจุ่นจริงไหมฮะ
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะคุณแหมพิสูจน์แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ดูสะดือแขกรับเชิญไม่ได้
อันนี้จะดูไม่ได้เนาะอ่ะงั้นผมโชว์เองก็ได้มา
ของคุณก็ไม่อยากดูค่ะ
เอาไม่อยากดูอีกเหมือนกัน
เก็บไว้ก่อนค่ะ
ปะโท
พี่เขาบอกแล้วจริงๆเป็นตัวแทนของเหมือนเด็กดื้อที่ชอบแบบว่าอาจจะมีปัญหากับแม่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้าน
ครับผม
ครับ
ถ้างั้นเราถามพี่เบียร์หน่อยเลยว่าจุดเด่นของไก่ร้านเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ของเราอะจะเป็นไก่สนามมวยราชดำเนินก็คือไก่โซนเนี้ยเราจะไม่มีรสหวานก็คือจะเป็นย่างด้วยอบด้วยสมุนไพร
อืม
โอ้สมุนไพรของคนไทยนี่แหละเนาะ
ครับ ใช่จะเป็นสมุนไพรไทยแล้วก็
ครับ
รสชาติก็จะออกไปทางเค็ม หนังก็จะตึงเนื้อก็จะนุ่มๆนิดหนึ่ง
หนังตึง
ครับ
แล้วไก่เป็นเราใช้ไก่อะไรอะคะพี่เบียร์
ไก่เป็นไก่เนื้อครับอายุต้องไม่เกิน10 45วัน
ทำไมเราต้องแบบเป็นเฉพาะไก่เนื้อแล้วอายุต้องไม่เกินเท่านี้อะคะ
เออ
คือถ้าไก่อายุเกินน่ะตัวเนื้อเขาจะเหนียว
อ
ครับ
ถึงน้ำหนักจะได้แต่ว่าพออายุมันเกินปุ๊บอะเนื้อมันจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ืม อันนี้ไก่สาวว่าแล้วขออนุญาตชิม
ใช่
พี่ฝนลองหน่อยแล้วจริงไหมครับพี่เบียร์ฮะที่ว่าพออยู่ใกล้สนามมวยเนี่ยนักมวยใช้ไก่แทนกระสอบทรายจริงไหมฮะ
นิดนึงนะคะ
<chuckles> น่าจะไม่ใช่ครับ <chuckles>
ไม่ผมแย่เล่นผมแย่เล่นอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฝนลองทานดูหน่อยเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกเนาะว่ามันจะไม่ได้มีความแบบนุ่มจนเกินไปถูกไหมฮะแล้วก็จะไม่ได้มีความหวานผสม
อา ครับ
อืม
เยอะสักเท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
จะออกไปทางแบบเค็มๆแล้วก็มีหอมสมุนไพรหอมหอมถ่านเวลาย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ครับ
ืมเป็นยังไงบ้างพี่ฝน
อร่อย
อาแล้ว
อ้าว
อร่อยก่อนเลยอันแรกแล้วก็เหมือนที่พี่เบียร์บอกคือมันจะหอมพวกเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
ไม่รู้ว่ามันเป็นพวกแบบเหมือนรากผักชีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่กินเข้าไปอะมันมีรสชาติอันนั้นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่จะมีเครื่องเทศอยู่หลายอย่างเลยครับ
ครับ
แล้วเนื้อค่ะเนื้อไก่อันนี้เป็นไก่แบบแน่นเพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานเนื้อไก่แบบแน่นจะชอบมากร้านนี้ส่วนหนังไก่อันนี้ฝนชอบมากหนังไก่มันจะมีความรสเค็มๆแล้วก็หอมในการย่างอะค่ะพี่เบียร์
อืม ครับๆครับใช่จะหอมควันหอมถ่านครับ
อืมหอม
พี่เบียร์แต่จุดเด่นของร้านพี่เนี่ยมีเรื่องของน้ำจิ้มด้วยถูกไหมฮะ
อาก็
มีอะไรบ้าง
ของโซนไก่สนามมวยเราอะปกติเราจะมีน้ำจิ้ม2แบบก็คือเป็นน้ำจิ้มหวานที่เป็นสีแดงๆอะครับ
ครับ
อันนี้จะออกแนวเปรี้ยวเผ็ดหวาน
เปรี้ยวเผ็ดหวาน
ครับผมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นแจ่วแจ่วนี่ก็จะออกเป็นเค็มเปรี้ยวแล้วก็ไปทางเผ็ด
และอีกอันหนึ่ง อ่ะ
ครับผม
อ๋อก็
งั้นผมขออนุญาต ทานแจ่วก่อน
อ่า
ได้ไหมครับ
ครับ
ลองดูซิให้คุณป๊อปปี้ชิมเพราะ
ใช่
อยากรู้
ว่าอันนี้เป็นแบบถ้าเกิดว่าคนชอบทานน้ำจิ้มแจ่วเขาก็คงอยากเลือกแบบนี้เดี๋ยวให้ชิมว่ารสชาติแจ่วของร้านนี้เวลาจิ้มไปกับไก่เนื้อแน่นๆมันจะเป็นยังไงอื
ใช่
อืม
มเป็นไงคะคุณป๊อปปี้ขาจิ้มแล้วเป็นไงบ้าง
ทำไมอ่ะ ทำไมไก่ถึงนุ่มขนาดนี้อ่ะ
อารมณ์ดีไหมครับ ครับ
นี่คือผมความรู้สึกผมนะพอเป็นน้ำจิ้มแจ่วจะมีความเผ็ด ที่พอดีนะไม่ได้เผ็ดมาก
อืม
ไม่
เปรี้ยวกำลังดีแล้วก็มีความเค็มอันนี้คือโดดออกมาเลย
ครับ ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่า3รสชาติเนี้ยมันกลมกล่อมกับเนื้อไก่ที่นุ่ม
ครับ
แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งเป็นน้ำจิ้มออกแนวหวานหน่อยผมขอลองหน่อยนะ
ครับ น้ำ ใช่ๆ
ได้เพราะว่าอันนี้ก็มีไว้ให้เลือกสำหรับบางคนอาจจะชอบทานแบบหวานใช่ไหมคะพี่เบียร์
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วแบบหวานอันนี้คือเรามีความเผ็ดเข้าไปด้วยนิดนึงไหมคะ
ใช่ครับจะออกเผ็ดด้วย
เออลองดูซิว่าหวานและเผ็ดเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
อ่ะโอเค
เป็นไงโอเคนี่หมายความว่าชอบแบบไหนยังไงคะคุณ
ส่วนตัวผมเป็นคนกินเผ็ดได้นิดหน่อยผมเลยชอบความเป็นแจ่วมากกว่าแต่
อืม
อืม
รสชาติอันเนี้ยผมว่าน้องๆก็ทานได้เพราะมันไม่ได้เผ็ดจนแบบว่าไม่ได้เผ็ดเลยแต่มีกลิ่นอายของความเผ็ดนิดๆเนาะแล้วมีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวแทรกเข้ามา
อ้อ
ครับ
บวกกับความนุ่มของไก่ ลงตัวมาก
โอ๊ย
สุดยอดนะครับพี่เบียร์
แจ่วอันนี้เราพิเศษด้วยนะครับเราจะมีแจ่วแบบแจ่วธรรมดาแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ชิมไปจะเป็นแจ่วกัญชา
อืม
อา
อ้าว
อะ
ครับผม
อ๋อที่ผมทานไปตรงนั้นเหรอ
ใช่
แล้วแต่ชอบ
อ๋อ
ๆแล้วแต่ชอบ
เพราะว่าเลือกได้จะแจ่วธรรมดาหรือ
เออ
ใช่ครับ
แจ่วแบบไหนเลือกได้เลยที่ร้านเขามีทีนี้พี่เบียร์ขายยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็ขายจะมีเป็นหลายไซซ์ด้วยครับถ้าไซซ์อย่างมาตรฐานก็อยู่ประมาณ159
อืม
ใช่ครับจะมีไซซ์ใหญ่บางทีก็จะมาเป็นแบบ189น้ำหนักมันจะอยู่ที่เริ่มตั้งแต่1.3กิโลขึ้นไปจนถึงบางทีก็1.5
159 1 ตัว อืม
1.6อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อ
ครับ
ืมเห็นว่ามีเปิดแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมครับพี่
า
ใช่ใช่ครับ
เบียร์ ในรายการนี้มีพิเศษยังไงบ้างครับผม
ก็ถ้าตอนเนี้ยคือจะมีโพรโมชันช่วยว่า ช่วยเอาไปตั้งตัวกันเพราะว่าเห็นคนตอนนี้เดือดร้อนกับสถานการณ์โควิดกันเยอะก็เราก็ไม่ได้คิดค่าแฟรนไชส์เลยเอาค่าแค่มีค่าเตาค่าอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยไปแล้วก็ไปทำธุรกิจกันได้เลยครับ
อืม ครับ
โอ้ดีจังเลยอันนี้ไปเริ่มอาชีพได้เลยสำหรับ
อืม ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่อยากจะทานล่ะคะพี่เบียร์ต้องไปที่ไหนบ้างหรือว่าสั่งแบบดิลิเวอรีได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับเรามีช่องทางดิลิเวอรีหมดทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็มีแบบไก่แช่แข็งส่งต่างจังหวัดก็มีนะครับติดต่อตามเบอร์ได้เลยแล้วก็
อา
สาขาเราตอนนี้จะมีอยู่4สาขาที่เปิดแล้วนะครับจะมีอยู่ที่ บางบัวทองมีวัดกู้วัดกู้นี่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เลยแล้วก็มอเกษตรแล้วก็สามย่านตรงจุฬาครับ
โอ้โห โอเคครับใกล้ที่ไหนไปอุดหนุนที่นั่นนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เบียร์มาก
พอดีเลย ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ๆครับผมและ
ะไก่
มากเลยครับ
ช่วงหน้านะครับผมความสนุกของเราฮะของรางวัลมารอแล้วครับพักสักครู่ครับผม
อร่อย
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะ ใครมองหาขนมอร่อยๆในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้ร้านเด็กชายขายขนมขายทุกอย่างที่แม่ทำคุ้นๆไหม
อืม คุณ
น้องเขาเคยมารายการเราแล้วค่ะ
อ๋อ
และยอดขายถล่มทลายมาก เพราะอร่อยจริงๆ แต่วันนี้มีเมนูมานำเสนอ 4 เมนูด้วยกัน
ค่ะ
อันแรกเลยสังขยาใบเตยเจค่ะ
โอ
ทางด้านนี้
้เป็นเจ
เป็นเจด้วย
เหมาะกับช่วงนี้เลย
หาทานยากมากๆเลยค่ะอันนี้จุดเด่นคือสังขยาใบเตยเนี่ยใช้กะทิสดคั้นเอง
อ๋อ
และใช้ใบเตยปลูกเองในสวนหลังบ้าน
อืม ชิมนะ
ต้องชิมเลยค่ะพี่น้ำฝนแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ
นี่ อื ม
เมนูที่ห้ามพลาดเลยคือโชกุปังโอบิธัญพืชเจ ตัวนี้ปอนด์ละ
อืม
580 กรัม ราคา 180 บาทเท่านั้นได้แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะหรือว่าจะเป็นตัวโชกุปังเจปอนด์ละ 500 กรัม 180 บาทเช่นเดียวกัน
อืม
ตัวนี้ข้อดีคือนุ่มมาก
นุ่มมาก
พี่น้ำฝนลองบอกท่านผู้ชมดูว่านุ่มขนาดไหน
นุ่มแบบว่าจับไปนี่คือนุ่มมากแล้วพอเราเข้าปากแล้วยิ่งจิ้มไปกับสังขยาอะค่ะคุณผู้ชมสังขยาเขาอร่อยมาก
ค่ะ ฟิน
ฟินจริง
ที่จะบอกว่าที่ขนมปังนุ่มขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าใช้แป้งขนมปังจากญี่ปุ่นผสมแป้งขนมปังเกาหลี
ๆอ๋อ
เพราะว่าขนมปังญี่ปุ่นจะนิ่มมากเลยนะ
ใช
แล้วก็เขาจะใช้เนยนะคะ
่
จากน้ำมันเมล็ดทานตะวันคือทุกอย่างที่พูดมาเป็นวัตถุดิบพรีเมียมหมดเลยหรือว่าสุดท้ายนะคะ
อืม อืม
นี่เลยทางด้านนี้จะเป็นเค้กกล้วยหอมเจ ที่บอกเลยว่าปกติเป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะแต่กลัวอ้วนเพราะว่าส่วนผสมจะเป็นแป้งใช่ไหมกับน้ำมันซะส่วนใหญ่แต่ร้านนี้บอกเลยค่ะ
โอ๊ ย ค่ะ อ้อ ค่ะ
ใช้แป้งข้าวโอ๊ตบดละเอียดออร์แกนิกและไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
อ้าวเหรอ ต้องชิมอีกแล้วอะ
ลองชิมดู
อื
โอ้โหตัดผมทรงใหม่สวยเวอร์
ม ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
<chuckles>
แล้วเค้กกล้วยหอมเป็นยังไงบ้าง
อืม หอมมาก หอมกล้วยหอมแล้วก็นุ่มปกติเราทานเค้กกล้วยหอมอะ
ค่ะ
มันจะมีบางทีชอบร่วนแต่พี่ไม่ชอบแบบร่วนนะพี่ชอบแบบที่มันนุ่มและเนื้อติดกันแบบเนี้ยอร่อยมาก
นุ่มไหม นี่เลยค่ะบอกเลยว่าชิ้นหนึ่งนะ70
อืม
กรัมราคาเพียง35 บาทและที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยใช้ น้ำตาลก็คือจะเป็นน้ำตาลหล่อฮังกล้วย
อืม
เนี่ยพรีเมียมหมดเลยจริงๆในราคาเท่านี้เองย้ำอีกรอบนึงนะคะราคา35
อืม อร่อย
บาทสำหรับเค้กกล้วยหอมแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกค่ะตัวสังขยาเนี่ย80 บาทเท่านั้น
กระปุกใหญ่นะอืม
ใครสน ใจมีโปรโมชั่นด้วยค่ะดีงามมาก 10% ลดไปเลย
อา
ใครสนใจโทรมาเลยนะคะตอนนี้ 089-496-9241
อืม
ถ้าไม่รับสายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโทรกลับเลยแล้วก็ต้องสั่ง
ค่ะเพราะว่าสายแน่นแน่นอน
ใช่แล้วก็ต้องสั่งล่วงหน้าด้วยนะคะ2 วันเพราะของเขาสดมากอ่ะ
อา
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาขายของของแพมแล้วค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาครับถึงช่วงเวลาที่ต้องแจกโอ้โหรายชื่อแน่นตู้แต่แน่นได้อีกนะผมบอกก่อนนะ
มาค่ะนี่ ต้องเอาเค้กกล้วยหอมเขามาเลยเพราะว่าชอบมากจองไว้แล้วจ้ะเดี๋ยวกินต่อ
เอาเหรอ โอ้โหพี่ฝนครับเดี๋ยวผมหยิบให้เท่าทีนะ
น่ะมาวันนี้เป็นคุณหนูจันเชื้ออุทัยค่ะ
วันนี้ครับ นี่ใครก็ตามนะครับที่อยากจะร่วมสนุกนะแล้วผมขอบอกใบ้นิดนึงเพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะครบรอบ1 ปีรายการแซ่บพาซ่าแล้วครับและเรานะจะแจกของรางวัลทั้งรายการเลย
อืม
นี่ดังนั้นส่งชื่อมาครับวิธีการส่งง่ายมากเพียงแค่สแกน QR code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้ฮะเราจับได้ชื่อคุณโทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูจัน
สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยค่ะกำลังนั่งดูพอดีเลย
ดู ว่าแล้วรับเสียงอย่างนี้ต้องนั่งดูอยู่แน่เลยพี่หนูจันอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดอุบลค่ะแต่ว่าในบัตรประชาชนจะเป็นคนกรุงเทพ
อุบล
อ๋อไม่เป็นไรจะอยู่ที่ไหนยังไงวันนี้ก็แจกค่ะพี่
จังหวัดอุบลนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวส่งไปให้ที่อุบลได้เลยค่ะจะบอกว่าวันนี้พี่หนูจันเป็นผู้โชคดีได้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
ดีใจ้มาก
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
หัวเราะขนาดนี้ผมขอถามหน่อยครับว่าที่ฝนตัดผมทรงใหม่มาเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> พี่หนูจันค่ะป๊อปปี้ฝากถามว่าฝนตัดผมทรงใหม่ทรงนี้โอเคไหมคะ
อะไรนะคะ
ฝนตัดผมทรงใหม่ทรงนี้โอเคไหมคะ
โอ้ยหล่อมากเลยค่ะหล่อ
อ้าว
ฮะหล่อนะครับโอ้โห
มาก
ไม่ใช่หมายถึง หมายถึงฝนค่ะ
ฝนก็สวยค่ะน้ำฝนก็สวย
นี่ไงความหล่อมันเข้าตาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคสบายใจละ
ค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะลุกใหม่
ตกใจ <laughs> ได้ค่ะไม่เป็นไรพี่หนูจานถามอีกนิดนึงเป็นไงบ้างคะที่บ้านน้ำท่วมไหมจ๊ะตอนเนี้ย
เออขอถาม
ที่บ้านที่อุบล ที่บ้านนี้ไม่ท่วมอะค่ะแต่ว่าที่อำเภอเมืองอะจะท่วมค่ะแถววารินชำราบอะค่ะ
อืม
อ๋อโอเคยังไงก็ฝากความห่วงใยไปให้คนที่จังหวัดอุบลด้วยนะคะสู้ๆนะค
เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับภูมิใจสุดๆฮะกั่บการที่ตัดผมทรงใหม่มาเป็นไงบ้างหล่อมากค่ะ
สวัสดีคะ หล่อ <laughs> พี่เขานึกว่าถามถึงป๊อปปี้ไง
เออนะฮะวันนี้นะครับความสนุกของเราหมดลงแล้วครับผม
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า